เอาละครับขบวนต่อไป นางนพมาศอันนา ตัวแทนจากหมู่บ้านกบเคลียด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 
ฉันมาทำอะไรที่นี่
เร็วๆสิลุงลุง พี่อันนาสวยจังเลยอะ
ฉันสวยไหมฉันสวยไหมฉันสวยไหม
สวยตรงไหน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หนูสวยไหมคะ อย่าลืมเลือกหนูนะคะ นางนพมาศจากบ้านกบเขียดค่ะ
โอ้โหไม่เคยเห็นใครสวยขนาดนี้มาก่อนเลย ขอให้ชาติหน้าเราเกิดมาเป็นเนื้อคู่กันนะ
ขอให้ชาตินี้หนูมีของกินเท่าภูเขาเลยค่ะ
ไม่นะกระทงลอยไปแล้ว
อ้าวไหนบอกจะให้หนูชิมก่อนไงคะ
โอ้ของรางวัลน่ากินจังเลย
อย่านะ นี่มันค่าเหนื่อยฉันนะ เฮ้ย เหนื่อยจังเลย ยังต้องมาจับมือกับ FC อีก
ไหนอะของรางวัลผมอะ ผมก็เดินแห่เหนื่อยเหมือนกันนะ